รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำ ทุกบ่ายวันเสาร์สัปดาห์ครับวันนี้ผมมาที่เขาใหญ่ครับ อยู่หน้าชีวาสตูดิโอครับ วันนี้เป็นวันที่มีความหมายสำหรับผมมากครับเพราะว่า ผมจะร่วมเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติครับ ทุกๆวันที่ 12 สิงหาครับ เป็นวันสำคัญสำหรับผมครับเพราะว่า วันที่ผมจะทำบุญเลี้ยงพระ นะครับรำลึกถึงคุณแม่ของผมครับ ที่นี่ ตอนผมสร้างเสร็จนะครับ น้องสาวผมมาที่นี่เขาบอกว่า คงดีนะถ้าเกิด คุณแม่ยังอยู่ครับแล้วคุณแม่ได้มา ใช้ชีวิตที่นี่มาพักผ่อนที่นี่ครับที่นี่อากาศยอดเยี่ยมครับ เราอยู่เขาใหญ่ครับโอโซน7โลกครับที่นี่เป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนครับมีทั้งหมด9ระบบด้วยกันครับ ระบบแรกก็คือ ชีวคอนโดมิเนียมครับที่เห็นเนี่ยนะครับ มีทั้ง ขายขาดและการลงทุนครับ ส่วน ซ้ายมือผมนี่นะครับ เป็นโรงแรมครับ เป็นชีวาคันทรีนะครับเป็น boutique hotel ซึ่ง เป็น hospital ครับเป็นโรงแรมเพื่อฟื้นฟูสุขภาพครับ ขวามือผมจะเดินไปอีกประมาณสัก5 นาทีครับ เป็นชีวาออร์แกนิก้าครับเป็นสวนผักออร์แกนิกครับ มีทั้งชีวาโคซี่นะครับ ทำเรื่องอาหารเรื่องสมุนไพรนะครับ นะฮะเรื่องสเต็มเซลล์ รวมถึงเราสนใจเรื่องกัญชาด้วยครับ ส่วนที่4นะครับลึกไปนู่นนะครับชีวเวชนะครับซึ่งเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชราวัยครับมีทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันครับ ก็เมื่อเราทานดีแล้วเราต้อง แข็งแรงต้องมียาที่ดีด้วยครับดูแลสุขภาพที่ดีครับโลเดที่5คือชีวาปัญญวีครับเป็นรีสอร์ทสไตล์ cottage แล้วก็ terrace นะครับก็สวยงามครับ cottage เป็นทรงกลมสวยมากเลยอยู่ท่ามกลาง ต้นไม้ใหญ่นะครับส่วน terrace นี่ก็อยู่ริมคลองสวยมากนะครับ ส่วนที่6เนี่ยเป็น sport club ครับ ซึ่งเราก็เร่งจะให้เสร็จ สมบูรณ์ภายในวันที่5ธันวาคมครับมีทั้งสนามเทนนิส สระว่ายน้ำนะครับสนามขี่ม้านะครับ สนามบาสเกตบอลนะครับฟิตเนส มากมายครับที่ทำให้ท่านมีสุขภาพดีนะครับ ส่วนที่7นะครับ ก็คือชีวาเลเจนด์ครับ ก็เร่งก่อสร้างครับ ที่เป็น Art of Living นะครับ แกลเลอรี่มีทั้ง Nostalgia คือความทรงจำที่แสนสุข นะครับ แล้วก็ Serenity ความสุขสันติครับ ผมมีความทรงจำที่แสนสุขกับคุณแม่ของผมครับ คุณแม่ผมเนี่ยท่าน เป็นแม่ที่ประเสริฐครับ ผมเป็นลูกแง่ครับลูกแง่นี่คือถ้าภาษาชาวบ้านคือ พวก ลูกวัวเนี่ยร้องแง่ลูกแง่ติดแม่ครับแล้วผมเป็นลูกชายคนเดียวนะครับคุณแม่ผมจบแพทย์ศิริราช แล้วก็ ผลักดันผมเรียนหนังสือ ดูแลผมอย่างดีนะครับ ให้ผมเรียนที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับที่เรียนกินนอนที่วชิรวุฒินะครับแล้วไปเรียน ศิลปะที่ศิลปากร ส่งไปที่ King College ที่อเบอร์ดีน เป็น10 ปีครับคุณแม่ผมเป็นนักเรียนครับท่านให้ความสำคัญกับการศึกษามากนะครับ แล้วความทรงจำที่ยอดเยี่ยมของคุณแม่คือ คุณแม่นี่ก็คือพระอรหันต์ในบ้านผมนะครับทุกวันแม่เนี่ยครับเราก็จะ ทำบุญเลี้ยงพระนะ ไปกราบขอพรท่านนะท่านไม่อยู่แล้วก็ต้องทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับ คุณแม่เป็นต้นแบบของการ ทำงานหนักนะครับแล้วเสียสละนะคุณแม่ เป็นแพทย์พสวรุ่นแรกๆครับทำงานถวายสมเด็จย่านะครับ คุณแม่มีความผูกพันสมเด็จย่ามากนะครับ สมเด็จย่าก็ให้ความเมตตานะครับกับคุณแม่เป็นอย่างยิ่งเลยถึงขนาดที่ว่า เคยเสด็จมาประทับ รถของคุณแม่นะครับคุณแม่คนขับรถให้ครับ ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผมเนี่ยนะครับ ก็ นึกถึง คำพูดของน้องสาวว่าคงจะดีนะ ถ้าคุณแม่ได้อยู่ที่นี่ที่นี่สวยงามครับระบบนิเวศต่างๆนะครับ หลังจากชีวาเลเจนด์แล้วก็มีชีวาสตูดิโอซึ่งผมอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ที่ทั้งดนตรี กวีและศิลปะอยู่ที่นี่ครับมีแกลเลอรี่ มีดนตรีเพราะๆมีดีไซเนอร์เก่งๆนะครับ มีทั้งสถาปนิก วิศวกรนะฮะนักแต่งเพลง graphic design นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือชีวจิตชีวจิตเนี่ยเป็นโครงการ ที่จะตั้งเป็นมูลนิธิจิตสวัสดิ์นะเราทำเกี่ยวเรื่อง Social Enterprise นะฮะเช่นออกแบบพระอุโบสถ กุฏิพระนะครับเมรุเผาศพที่กำลังมาแรงมากเลยเพราะโควิด -19 ครับ รวมถึง เรียนปอเนาะอะไรมากมายครับสำหรับวันนี้ฐานะลูกผมคือเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆเนี่ยครับ ไปเยี่ยมสตูดิโอตรงนั้นนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับวันนี้ผมจะพาแฟนๆไปเจาะลึก ที่ชื่อว่า Music and Record ครับ ดนตรีกับศิลปะที่นี่ครับเดี๋ยวตามเลยครับ เราใช้เวลาประมาณ3 ปีกว่าครับที่จะปั้นถึงขนาดนี้ครับ จาก ทุ่ง หญ้าเวิ้งว้างไม่มีอะไรเลยครับ เรามาไกลมากครับ แต่ผมเสียใจที่ว่าผมลงมือช้าเกินไปนะครับถ้าผมลงมือเร็วอีกสัก3 ปีเนี่ย คุณแม่ผมจะอยู่ที่นี่ครับ ในวันแม่ครับ ถ้าคุณแม่ผมอยู่ครับ ผมจะพาแม่ไปที่นี่ครับ มาฟังเพลงที่นี่ครับมาเข้าคอร์ส ที่นี่ครับมาว่ายน้ำที่นี่ครับ รวมถึงพาไปเที่ยวครับ ที่ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ เต็มด้วยแหล่ง ธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมครับเขาใหญ่เป็นมรดกโลกนะครับ แล้วรอบๆตัวผมเนี่ยครับจากนี่ไปขับไปประมาณ 15 นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยเต็มด้วยสถานที่ที่น่าประทับใจครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว อาหารนะครับ มากมายนะครับธรรมชาตินะครับ มันเป็นชีวิตที่สุขสงบสันติจริงๆครับ ครับในทุกๆปีครับก่อนมีวิกฤตเขาใหญ่เนี่ยในช่วงวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาเนี่ยฮะ ถนนทุกสายจะพาลูกๆกลับบ้านครับ กลับไปไหว้แม่กอดแม่ครับ ผมอยากพาแม่ผมมาที่นี่ครับแต่คงไม่ทันละเพราะแม่ผมท่าน ได้ละสังขารไปสักพักแล้วครับ ผมจะพาแม่ผมเนี่ยขับรถเที่ยวไปในที่นี่ครับที่นี่ห่างจากกรุงเทพ ถ้ามอเตอร์เวย์เสร็จนะครับก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่งเองนะครับ ก็ได้เป็นถนนที่สวยสุดเส้นหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ทางด่วนยกระดับครับ ผมจำภาพ เมื่อประมาณเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ ผมนั่งรถจากที่นี่ครับไปเที่ยวตามที่ต่างๆครับ ปีนี้ไม่เป็นไรครับ เรามีโควิดอยู่ครับแต่ปีหน้านะครับ เมื่อวิกฤตโควิดได้ผ่านไปแล้ว นะผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับ ไปกราบแม่กอดแม่ซะนะครับ แล้วก็พาแม่ไปเที่ยว ก็ไปชมครับว่าจากนี่เนี่ยสมมุติว่าแม่ผมอยู่เนี่ยผมจะพาแม่ไปเที่ยวไหนบ้าง ไปเลยครับไปเที่ยวกันด้วยกันนะครับ ตามเลยครับ โปรเจกต์ที่ 7 ก็คือ Networking ครับ เรา เดินทางไม่กี่นาทีครับ 15 20 30 นาทีเนี่ย มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ รอบๆตัวผมเนี่ยมีร้านอาหารเป็นร้อยๆร้านนะครับ ครับที่นี่คือระบบนิเวศที่ 8 ครับ เป็นสภาพธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมครับ โอโซนอันดับ 7ของโลกครับ พอเข้าใกล้ เขตอุทยานเนี่ยอากาศจะเย็นลงทันทีแล้วครับ เต็มด้วยพืชพันธุ์ไม้สัตว์ป่านะครับ ตอนเล็กๆเนี่ยผมเคย มาที่นี่กับคุณพ่อคุณแม่ผมฮะมาส่องสัตว์มาดูกวางครับตอนนี้ก็ยังดูกวางอยู่ฮะเขาใหญ่ก็ยังเป็นอุทยานที่เป็นมรดกโลกครับ ก็ครบถ้วนระบบนิเวศทั้ง 8 นะครับ ทั้งเรื่องของ ชีวาแซงจูรี่ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมนะครับ ชีวา เวชศูนย์วิทยาศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัยนะครับระบบที่ 3 ก็คือชีวาออร์แกนิก้าครับ เป็นสวนผักออร์แกนิกนะครับ ชีวา คันทรีคลับนะครับซึ่งเป็นโรงแรม boutique hotel ชีวาปยวีเป็นรีสอร์ทนะครับสไตล์ cottage terrace ชีวาเรเจนนะครับที่เก็บ อดีตความทรงจำที่ยอดเยี่ยมที่งดงามนะครับ nostalgia วันวานนั้นที่หวานชื่นนะครับแล้วก็ Serenity นะครับคือความสุขสันตินะครับ แล้วระบบด้วยสุดท้ายนี่ครับ ที่แหล่งผลิตโอโซนอันเจ็บของโลกครับเป็นล้านล้านไร่ครับ ที่นี่เป็นมรดกโลกครับหมายความไงครับหมายความว่าจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับพื้นที่สีเขียวนะครับที่ให้อาหารกับเรา นะครับให้อากาศกับเรานะครับให้ความร่ำรวยระบบนิเวศนะครับให้ ความงดงามที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินครับ ครบทั้ง8ระบบนิเวศ ผมเชื่อว่า เรากล้าจะฝันที่มีอายุเฉลี่ยเกิน100 ปีนะครับ ยอดเยี่ยมครับวันนี้มีความสุขจริงๆครับ ครับที่เขาใหญ่ก็มีงานออกแบบ รีสอร์ทโรงแรมดีๆครับอย่างที่นี่ผมชอบมากเลยเป็นอีสานนะครับเขาบอกเขาเป็นอีสานนะครับมีทั้งเกวียนทั้ง เครื่องจักสานทั้งไม้ไผ่ครับเนี่ย สวัสดีครับ สวยมากเลยครับที่นี่ เขาบอกว่าถ้าชมว่าเขาว่าลาวนี่เขาดีใจเพราะที่นี่เป็นอีสานใช่ไหมครับอีสานก็ต้องลาว เป็นความสนุกครับเพลินเพลินเลินครับ นี่ครับ พี่เนตรที่ผมนับถือเนี่ยก็ที่นี่ก็พี่เนตรก็ท่านทรงเป่าแคนนะครับ ผ้าขาวม้านะครับก็มาทำเป็น ร่มเป็นอะไรครับเป็นผ้าบุ ครับก็ชีวาเลเจนด์ก็อย่างนี้นะครับ เป็นการเก็บเกี่ยวอดีตที่งดงามครับผมก็เป็นคนอีสานนะครับพอเห็นอาคารสไตล์อีสานนี่ก็ รู้สึกตื้นตันใจครับแต่ข้อสำคัญคือเต็มด้วยชีวิตชีวาครับ ต้องสนุกครับต้องเพลินนะที่นี่คืออีสานสนุกมากเลยอีสานยุคใหม่ครับ
ใคร หนอ ชักชวนดูหนัง
หนึ่งระบบนิเวศของเราครับก็คือชีวาเลเจนด์นะครับเป็นที่เก็บอดีตนะครับ Nostalgia แล้วก็ Serenity ครับ ผมนั่งเงียบๆแล้วปล่อยใจให้ลอยไปมีความสุขครับนึกถึงวันที่แม่ไปรับจากโรงเรียนประจำครับ นึกถึงวันที่แม่ไปส่งขึ้นเครื่องบินไปที่อังกฤษแล้วก็รับ กลับมาครับ นึกถึงวันที่แม่ไปส่งที่สถานีรถไฟนะครับ จากสุรินทร์เข้ากรุงเทพ เหตุการณ์นี้เหมือนว่าเกิดขึ้นเมื่อวานครับ ผมก็ พยายามนึกว่าถ้าแม่ผมอยู่ครับผมจะขับรถพาแม่ผมเที่ยวที่นี่ครับใกล้ๆที่อากาศที่ยอดเยี่ยมครับโอโซน7ของโลกแม่ผมชอบครับเพราะแม่เป็นคุณหมอครับ คุณแม่จบแพทย์ศิริราชนะครับทางการแพทย์เชื่อว่า อากาศ นะครับ5อ อากาศเป็นเบอร์1ครับ โอโซน7ของโลกครับ ผมต้องแข็งแรงนะครับผมต้องการสูงผมต้องสู้โควิดให้ได้นะครับผมรู้ว่า ถ้าแม่ยังอยู่เนี่ย แม่คงไม่อยากให้ผมติดโควิดใช่ไหมครับ เราได้ชาร์จพลังครับเป็นความสุขลึกๆนะครับข้างหลังผมนี่คือชีวาโคซี่ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบนิเวศของเรานะครับ พอเราผลิตอาหาร จากพื้นที่9ไร่ของเรานะครับ ชีวออร์แกนิก้าเนี่ยฮะ เรามีพี่แก่อารมณ์ดีพี่แก่อารมณ์ดีนะครับพี่มาอารมณ์ดีครับ เรามี เนยจาก ชีสมอสซาเรลล่าชีสเราทำเองครับเรามีพิซซ่าเราทำเองนะครับ ถ้าแม่ได้ทานแม่คงชอบครับ ก็เป็นความสุขครับ แล้วก็ ทำความดี นะครับ อุทิศ เป็นกุศลให้กับแม่นะครับถ้าทุกคนคิดได้อย่างนี้ครับสังคมจะสวยงามที่สุดนะครับ ทุกวันนี้ผมว่าความวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยเพราะว่า เราไม่เห็นความสำคัญกับวันแม่อีกแล้วนะครับ รุ่นผมยังเห็นนะครับรุ่นผมยังเห็น แต่รุ่นเด็กๆที่ผมไม่ทราบนะครับก็ลองดูครับลอง วันแม่นะฮะถ้ามีโอกาสเนี่ย พวงมาลัยดอกมะลิสักพวงหนึ่งนะครับ ไปกราบแม่ซะ แล้วขอโทษในสิ่งที่เราล่วงเกินท่านไปนะครับแค่นี้แม่ก็มีความสุขเลยครับ สิ่งที่พ่อแม่หวังที่แม่หวังไม่ได้มากกว่าเห็นลูกเป็นคนดีครับ เป็นพลเมืองที่ดีครับ นะฮะ ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินที่เราได้อาศัยอยู่ครับ ก็ วันแม่นี้ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้ครับผมก็อยู่ที่นี่ครับ เราก็ทำบุญเลี้ยงพระนะครับตามประเพณีที่ทำทุกปีทุกวันแม่12 สิงหา แล้วก็ผมเชิญล่วงหน้าครับวันพ่อ5 ธันวาเนี่ยเราก็ทำบุญเลี้ยงพระ ถวายพระราชกุศลให้ในหลวง เช่นนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะขาดตกบกพร่องครับสมบูรณ์พูนพร้อมถ้าเรื่องความคิดจิตวิญญาณนะครับ เราเชื่อว่า สิ่งที่เราสามารถทำได้ทุกวันนี้ ระบบนิเวศทั้ง9ระบบที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบเนี่ยก็เกิดจาก ความรักที่แม่มีต่อผมครับ ผมอยากให้ แม่ของคนทุกคนนะครับได้มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่ นะครับไปเยี่ยมเราก็ได้ครับมานอนวันสองวันก็ได้นะครับ มาพักผ่อนฟื้นฟูสุขภาพครับ ก็ ปีหน้าครับให้สัญญากันนะครับว่าเมื่อโควิดผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าใครมีโอกาสพาคุณแม่มาที่นี่ได้ผมยินดีต้อนรับ ไป กราบแม่กอดแม่ครับ ก็ วันนี้ก็ สุขสันต์วันแม่ครับ
แล้วล่ะก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ
ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ 1,590,000 บาท จองด่วนวันนี้เพียง 849,000 บาทเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง 45 นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียง 1 ชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร 081 421 8320 3 0901077992
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยอะไรครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก